แสนนะครับ100,000นะครับ แสนกว่านะครับ โคตรแรงนะซึ่งสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตตัวละคร Lord Knight กันหน่อยนะครับผมก็ใกล้เป็น Rune Knight แล้วเนาะก็มาอัปเดตกันนิดนึงนะครับ รับชมคลิปกันเลย Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจใน 1 นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่ Code GAND ด้วยนะครับผม โอเคครับ ตัวที่เรา test เนี่ยจะเป็น Dark Illusion นะครับ ก็จะเป็น Undead นะ เราจะกด Magnum Break ได้นะครับ มันก็จะ boost damage ได้เยอะนะ ก็ไม่รู้ว่าจะยืนได้นานไหวแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวขอให้มันติด Fairy นะ จะ test ให้เพื่อนๆดูว่า ตอนนี้ตีแรงสุดได้เท่าไหร่นะครับ อ้าว ตีไป 70,000นะครับ 72,000นะ แต่ว่ายังไม่ติดนะ แสนนะครับ100,000นะครับ แสนกว่านะครับ โคตรแรงนะ ซึ่งจริงๆเนี่ย ถ้าผมตีตัวธาตุดินเนี่ย มันจะแรงกว่านี้เนาะ เพราะว่าเราจะกด Magnum Break ได้ธาตุไฟแล้วไฟตีดินมันจะแรงกว่านี้เนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าธาตุผีดิบนะครับ ก็ damage ถึงแสนแล้วนะ ไปครับ หวดไป หวดไป บับ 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 นี่นะครับ โอ้โห แรงจัด 76,000นะครับ ติด Fairy ก็คือแสนนะ เฮ้ย แล้วแบบเด็กๆตายหมดแล้ว buff ก่อน buff 5 วินี้ 5 วินี้ Meteor มา เอามันลง เอามันลง แสนนะครับ แสน แสน 78,000 78,000 78,000เรียบร้อยนะครับ โอเค Meteor ก็เอาไม่อยู่นะ เจอเรา Heart of Steel ไปนะครับ นี่ skill นี้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทำของยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับ ที่ขึ้น damage หลักแสนได้แล้วนะครับสำหรับตี mini boss นะทีนี้ถ้าตีบอสตีอะไรถ้าเป็นธาตุดินอ่ะก็แรงนะครับ เราใจอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ของผมนะครับเป็น 12 ทั้งตัวนะ เป็นเซต Adventure นะครับ ก็ทุกชิ้นเนี่ยจะเป็นเซตคีหมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่การ์ดนะครับ ตัวโล่เนี่ยผมใส่เป็นกันฟอสเนาะเสื้อนะครับ ใส่เป็นสเวตนะครับ อันนี้ก็คือแบบใส่ไปตามยถากรรมที่มีนะ ส่วนผ้าคลุมกับรองเท้าเนี่ยมันยังไม่มีการ์ดใส่นะครับ ส่วนประดับเนี่ยเจาะยากก็เลยไม่ได้ใส่ อาวุธเนี่ยเราใส่เป็นการ์ดเมทัลเลอร์นะครับผมเป็นตั๊กแตนทองนะ ได้ strength 3แล้วก็ ATK 20 นะครับ ตีไว2%ดีมากๆ ส่วนหัวเนี่ยเราใส่เป็นแคมป์นะครับ เราได้ luck 3ฟรี5อันนี้ส่วนใหญ่ผมจะใส่ตามยถากรรมนะ บอกเลยการ์ดเนี่ยมันดึงยากนะ ก็คือเรามีอะไรแล้วก็แบบเอามาใช้ก่อนนะครับ ส่วนหน้ากากตรงนี้นะครับ ใส่เป็น Angel Spirit นะครับ ซึ่ง Angel Spirit เนี่ยนะครับ เราสามารถ craft ได้เองเนาะ ปีกก็ใส่เป็นปีก Devil Wing นะครับอันนี้ก็ craft ได้นะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วทุกชิ้นนะครับ เราก็ทำการออฟแมวนะ เดี๋ยวมาดูออฟแมวนะครับ ออฟแมวของโล่ ATK 33 นะครับ คือออฟแมวเนี่ยตอนเป็น Lord Knight เนี่ยเราต้องเน้น ATK เนาะแต่ถ้าเกิดตอนเราเป็น Rune Knight เนี่ยเราเอา ATK MATK แล้วก็ Magic Defense นะครับตอนนี้เอา ATK ไปก่อนนะพยายามรีนะครับให้ได้ ATK ไปก่อนเนี่ย31นะครับ26อ๋อแล้วก็เวลารีนะครับผมจะ เลือก Enchant แล้วผมจะยอมเสียเหรียญทองนะครับแบบเนี้ย มันจะการันตีว่าเราจะได้ค่าที่สูงนะครับผมจะเอาแบบนี้นะ เพื่อที่จะได้สูงๆไม่งั้นนะมันจะสุ่มหลายทีอะแต่ถ้าเกิดสุ่มแบบเนี้ย ติด ATK ไม่ยากนะครับติดปุ๊บเราก็เอาได้เลยนะ รองเท้าก็เป็น ATK 25 นะครับ ประดับ fairy เราก็เป็นATK เท่าไหร่ ATK 25 นะครับ แหวน Critical Ring นะครับ ATK 26 นะครับอาวุธ ATK 26 นะมี MATK ด้วยหมวก ATK 44 นะครับโหดจัดนะแรงมากแล้วก็หน้ากาก ATK 47 นะครับปาก ATK 41 และ MATK 38 นะครับส่วนปีกนะครับเป็น MATK 48 นะอันนี้ผมยังไม่ได้แก้เป็น Magic Attack เอ้ยเป็น Attack นะครับแต่เห็นว่ามันแบบ MATK มันเยอะไง แต่ว่าเดี๋ยวแก้ก็ได้นะแก้ท่านหน่อยปุ๊บยังไม่ได้นะครับปุ๊บ ได้เป็นครี6ไม่เอา ไปก่อน แต่จริงๆคีก็ดีนะคี8นะเอาคี8ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ค่าคีน้อยนะครับ เอาเป็นคี8ก็ได้แล้วก็สุดท้ายนะครับ ATK 24 นะครับส่วนหลัง ตอนนี้ค่าคีผมอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ Attack Speed 480 นะครับ คีอยู่ที่ 90 เนาะ cri damage 46% นะครับ ATK เปอร์เซ็นต์ 24% นะครับจะประมาณนี้นะครับแล้วก็สมุดนะครับให้เพื่อนๆ ทำสมุดด้วยนะครับสมุดเนี่ยให้ทำพวกหมวกนะครับหมวกเนี่ยพวกนี้มันจะบวก ATK เยอะมากนะครับแล้วก็ใช้เงินไม่เยอะนะโดยเพื่อนๆเนี่ยทำการเลือกเป็น ATK ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก craft ได้เลยนะ เนี่ยสมมุติ craft อันนี้นะครับ เอาไปเนี่ยผลิตครั้งแรกได้ ATK 3 นี่อันนี้เอามาฝากได้ ATK 6 อันนี้ฝากได้ ATK 6 อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็มันทำได้เยอะมากนะเพื่อนๆก็ค่อยๆทำนะครับเนี่ยหมวกฟางผลิตได้ ATK 4.5 นะครับ เนี่ย หน้ากากโกดนะครับ ATK 4.5 ตรงเนี้ยเยอะมากนะครับก็ให้เพื่อนๆมาค่อยๆทยอยทำกันนะครับ มันก็จะมาสู่ damage หลักแสนได้นะครับซึ่งพอเราเริ่มฟันหลักแสนได้เนี่ยมันจะใจฟูขึ้นแล้วนะจากไอตีทีละหมื่นก็แก๊กก็แก๊กอ่ะมันก็จะรู้สึกดีขึ้นเยอะนะครับแต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะว่าปกติถ้าเกิดไปตีทั่วไปอ่ะสมมติผมตี raid อย่างเงี้ยเดี๋ยวลองตีให้ดูนะครับมันก็เนี่ยอันนี้60,000นะเราก็ไม่ได้กด Magnum Break ไม่ได้กดอะไรนะครับแต่จริงๆ Magnum Break ก็กดได้นะถ้าตรงนี้มันเป็นผีดิบอะแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ผีดิบอะมันจะกดไม่ได้ไงมันกดได้แค่ผีดิบกับธาตุดินนะครับเนี่ยกดไปก็แรงขึ้นใช่ไหม เนี่ยเป็น69,000นะครับถ้าติด fairy ก็น่าจะ เกือบแสนได้อยู่นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้เวลาฟาร์มหมดนะ ตีลองให้ดูไม่ได้นะครับ เปลือง แต่ว่าเวลาฟาร์มปกติเนี่ย เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกนะครับ ผมก็จะกลับมาเป็นเซตฟาร์มแบบนี้นะครับ ซึ่งเซตฟาร์มแบบเนี้ยก็คือตีเบามากนะเนี่ยผมลองตีให้ดูนะครับ หนึ่งตัวพอนะ Lord Aura Concentration Sword Parry ตีไป ปรับปรับเห็นไหม20,000เอง <laughs> มันเบามากนะครับ แต่ว่าก็ฟาร์มได้นะ ไม่เป็นไร เราไม่รีบนะครับ ก็ค่อยๆตีไปเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ skill นะครับ เดี๋ยวผมจะรีกลับมาเป็นสายลงดันก่อนนะครับ แล้วก็มาดูกันในส่วนของ skill นะครับ skill Magnum Break อัพไว้ 10 นะครับ แต่จริงๆ เพื่อนเพื่อนอัพ1อัพอะไรก็ได้นะ จริงๆ จะมาอัพ Provoke Endure อะไรก็แล้วแต่นะครับ พอ Magnum Break ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว แต่ผมไม่ได้รีนะขี้เกียจ Heart of Steel เนี่ยดีนะครับ เอาไว้แทงได้นะครับ อัพ 5 ไปเลย One Quicken Hand นะ One Hand Quicken นะครับ อัพตรงเนี้ย One Hand Quicken เนี่ย พอมันปลดล็อกขั้น 20 เนี่ยนะครับ มันจะบวก ATK เยอะมากนะครับ บวก damage เยอะมากนะ ก็อัพกันด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ Aura Blade นะครับ อันเนี้ยพออัพขั้นได้เนี่ย เห็นไหมทุกทุก luck ทุกๆ AGI อย่างเงี้ย มันจะได้ damage เพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็ดีมากนะ อันนี้ทุก1 luck ได้ true damage เพิ่ม 2 เลยนะ เออ อาจจะไปรี strength ออกได้นะเนี่ย เพื่อมาลง luck เยอะๆนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะต้อง test หน่อยนะว่าอัพ luck pure เลยได้ไหม มันจะคุ้มกว่าไหมเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรามีAura Blade เวล18เนี่ย มันจะมีเพิ่ม stat ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือตรงนี้ก็ยังไม่มีอัพเพิ่มนะ คือตอนที่เรา job 40 นะครับ มันจะปลด limit skill เนาะ เราจะย้อนกลับมาอัพ One Hand Quicken ก่อนนะครับ แล้วก็มาไล่เป็น Aura Blade เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บ Head Cut นะครับ แล้วก็อาจจะมาเก็บ Frenzy เพิ่มนะ โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของ stat นะครับ อย่างที่บอกไป นี่ผมยังไม่ได้รีใหม่นะ ก็แต่ว่าเล่นแบบนี้มันก็ใช้ได้อยู่ไง ก็อาจจะเอา strength ออกแล้วมาลง AGI เอ้ย เอา strength ออกแล้วมาลง luck ได้เนาะ ไม่แน่ใจว่ามันจะแรงกว่ากันสักแค่ไหนนะครับ หรือว่า strength มันได้ ATK ตรงๆ มันจะคูณดีกว่า True Damage เนาะมันอาจจะคูณดีกว่านะ เออแต่อาจจะหักมาลง luck เพิ่มได้นะครับอ่ะเบื้องต้นผมเอาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ rune เรามา rune กันนะครับ rune ตอนนี้นะครับ ก็อัพไปได้แบบเยอะมากแล้วเหมือนกันนะครับ เราจะเน้นเป็นตัว Auto Attack นะครับ ตรงนี้นะครับ 1 จุดนะครับ 2 จุด 3 จุดนะครับ 4 จุด 5 จุดนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็น rune ที่ทำให้Auto Attack แรงขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ One Hand นะครับ เพิ่ม AGI นะครับ 2 จุดนะ ตรงเนี้ยได้ AGI 10 นะครับ ก็ทำให้เราใกล้ 480 มันจะ 480 ง่ายขึ้น แล้วก็ยาเขียวเนี่ยมันหาซื้อยาก มันหาใช้ยากเนาะ ก็พยายามดัน AGI ไว้ให้เยอะๆ โดยไม่ต้องกดยาเขียวอะมันก็ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยาเขียวแม่งแบบคนแย่งกันเยอะ ซื้อประมูลแบบว่าหาใช้ยากอะเออ ปกติก็ไม่ค่อยได้กดนะครับ โอเคครับ หลักๆมันก็จะประมาณนี้นะ แค่ 7 เม็ดนะครับ เดี๋ยว เรารอเป็น Rune Knight เนี่ย เราจะต้องไปเอา Enchant นะครับ Enchant Blade นะ มันยังไม่มานะครับ ก็รอกันไปก่อน เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวละคร Lord Knight เนาะก็ตอนนี้ job เราอยู่ที่ เท่าไหร่58แล้วนะครับ อีก 12 job นะครับ เราจะเป็น Rune Knight นะ ผมว่าก็ไม่น่าเกินอาทิตย์หนึ่งนะครับน่าจะได้เป็นแล้ว ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครสงสัยตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เพิ่มเติมมาถามได้นะครับ ว่า ต้องทำตรงไหนเพิ่มบ้างนะครับ damage จะขึ้นมาแตะหลักแสนได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเติมเงินเนี่ย ผมก็กด pass นี่แหละอ่ะกด pass เนี่ยครบใช่ไหมก็คือเติมไปแค่ pass นี่นะครับ แล้วก็เติมตรงอันนี้นะครับ2อันแค่นั้นนะครับเงินไม่ได้เติมอะไรเพิ่มนะ แล้วก็ผมจังหวะไม่ดีนะ สุ่มการ์ด เอาโนแลนไอ้การ์ดบัตรโนแลนสุ่มการ์ดเนี่ย การ์ดบอสอะคือได้แต่การ์ดกากๆที่ขายไม่ได้ ผมก็เลยจน <laughs> ก็เลยจนนะทำของยากหน่อย คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม ROM Classic นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ใครที่จะเติมเงินก็อย่าลืม Pay to Win Top Up นะครับผมใส่ Code GAND นะ วันนี้ไปก่อน เจอกันทุกคน